แค่คิดก็สำเร็จแล้ว มันง่ายอย่างนั้นจริงๆนะหรือ เอาจริงๆนะ เวลาเรามีความลับเหนือโลกอยู่กับตัวเรา เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมาย นี่คือความลับเหนือโลกที่อาจารย์จะมาบอกก็คือรหัสจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน หรือบาร์โค้ดจิตใต้สำนึก เวลาเรามีรหัสจิตวิญญาณหรือบาร์โค้ดจิตใต้สำนึกประจำตัวเรา และเราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเราเป็นโดยบอกรหัสอันนี้ลงไป สิ่งที่คุณคิด มันจะทำให้เกิดผลได้เร็วมาก บางทียังไม่ทันลงมือทำเลย มันก็ส่งผลแล้วในเวลาอันรวดเร็ว เพราะว่าเวลาเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึก และเวลาเราเรียกชื่อเขาซึ่งเป็นรหัสพิเศษ จิตใต้สำนึกจะแสดงอานุภาพในการทำงานในการส่งพลังออกไป ช่วยให้เราประสบความสำเร็จหรือให้เราได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว บางทีแค่คิดก็มาแล้ว ยิ่งกว่ากฏแรงดึงดูด หรืออาจจะเสริมกับกฏแรงดึงดูดด้วยก็ได้ เครื่องมือนี้ไม่ธรรมดานะครับ อาจารย์บอกเลย ถ้าใครสนใจอยากได้รหัสจิตวิญญาณหรือบาร์โค้ดจิตใต้สำนึก ติดต่ออาจารย์มาได้เลย เพราะว่ามีคนได้ผลลัพธ์มากมายจากการแค่คิดก็สำเร็จแล้วเยอะแยะมากมาย อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ที่ได้ผลลัพธ์จากการแค่คิดก็สำเร็จแล้ว ถ้าเราสนใจอยากมีรหัสลับเหนือโลกแบบนี้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อาจารย์พร้อมจะถอดรหัสลับให้กับพวกเราทุกคน